เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น โปรตอนครับโปรตอนเอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าวส่งลูกส่งหลานโรงเรียนได้สบายคันเล็กๆครับ ขับง่ายจอดสะดวก ราคาไม่แพงด้วยนะครับเปิดมาที่ 38,000 บาทเท่านั้นเองครับดีกว่าขี่มอไซค์ภายในเบาะหนังแผงประตูสวยงาม สมบูรณ์ครบๆทั้งคันครับสีสันเดิมบางไม่มีชนหนักปี 2010 ครับ ไมล์เพียงแสนเดียวเท่านั้นเอง 110,000 เท่านั้น เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับเล่มเอกสารครบภาษี 67 นะครับภาษีขาดก็ต่อได้ปกติ พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คุ้มๆครับ 38,000 บาทรถยังสภาพดีคานหน้าเดิมบางรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีชนหนัก สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ